สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ในเกม Roblox โหมด Wild West Obby นะครับผม มา วันนี้มันจะให้เราเล่นผจญภัยไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะผ่านด่านให้เราเป็นคาวบอยนะครับผมนะ ตัวละครของเราเป็นคาวบอยตอนนี้เราก็อยู่ในคุกนะครับผม เราจะหาวิธีออกจากที่นี่ นี่ออกไปแล้ว แค่นี้เหรอ มันจะให้เราเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมก็เหมือนโหมดผ่านด่านปกติเลยเออ อือหือไปไหนต่อเอ่ย อ๋อก็กระโดดไปแบบนี้นะครับผมเฮ้ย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 กระโดดไป กระโดดไปเออห้ามตกไปในทรายนะเดี๋ยวโดนทรายดูดผมเดาเอานะ ใช่ไหม น่าจะใช่แหละเออใช่ไหมอันนี้เป็นอะไรนี่เป็นบ่อน้ำนะครับผมที่ เราสามารถตักน้ำมาดื่มมากินได้โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหรางรถไฟ งบประมาณไม่พอนะมี มีรางเดียวนะ กระโดดไปเรื่อยๆนะครับผมใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะ เออประมาณนี้ แล้วกัน นั่นไงเดี๋ยวอย่าตกไปในทรายนะทรายดูดนะ โดดไป เอ้ยผ่านแล้วเว้ยอีวิน ต่อไปเราจะไปที่รถไม่ใช่นะ นี่ไปตามลูกศรเลยลูกศรมันบอกไปไหน เฮ้ยเอ็งรีบไปไหนเอ็งรอค่ะ เออดูขึ้นนี่ก่อน โอเค การใช้ชีวิตแบบคาวบอยนี่มันช่างลำบากยากแค้น เออไปดิ ไปไหนต่อทีนี้ อู้ยตกไปข้างล่างนะไอเวนเกือบแล้ว อันนี้เป็นอะไรเนี่ยฮะอะไรเป็นเสาหลักกิโลอะไรสักอย่าง ไม่ใช่นะอันนี้เราก็ปีนขึ้นไปบ้านนะครับ เราตามนายนะเว้ยนายอย่าพาเราหลงทางเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ระบบไหนเนี่ยใจเย็นๆเย็ดเคอย่างเร็ว โอ้โหตกใจหมดเลยเมื่อกี้อันนี้อะไรกล่องระเบิดหรือเปล่า ที เอ็น ที เฮ้ย เอาใหม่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  เอาใหม่เออโดดขึ้นกล่องกล่องนี้แล้วกันโอเค โอ้โหโอ้โหด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าเรียบร้อยโอ้โหผ่าน อันนี้อะไรวะเราต้องโดดขึ้นต้นบอระเพ็ดโอ้โหโดนน้ำเจ็บเท้ามากเลยอะ แต่ถ้าโดนน้ำมันน่าจะละลายไปเลยอุ้ยเอาไหมเอาไหมโอ้โห โอ้โหโอ้โหอย่าโดนน้ำมันนะครับผมท่านผู้ชมมันเป็นน้ำมันที่ร้อนระอุแล้วกูจะไปยังไงมัน เอ้ยโดดผ่าน เอ้ยเกือบโดนน้ำมันเหมือนไอ้นั่นเมื่อกี้โอ้โหอันนี้อะไรนี่น่าจะเป็นทองคำหรือเปล่า อันนี้จะให้เราขึ้นรถไฟนะ ใช่ไหม ไม่ใช่ดิปีน มาเราอย่าประมาทโดดใส่รางนะมันจะดีที่สุดแล้ว มันก็โดดใส่รางอยู่แล้วกูจะพูดอะไรไปเรื่อยเออก็ถูกแล้วโดดใส่รางรถไฟ โดดลงลาวาก็เรียบร้อยโอ้โหเกือบแล้วเมื่อกี้อะไรเนี่ยอันเนี้ยโอ้โหบันได มาซ่อมบ้างนะเนี่ยฮะ โอ้โหเกือบตกเมื่อกี้ ท่านแน่มีคนตกไปหนึ่งโอเคเรารอด ถึงด่านที่เก้าแล้วนะจ๊ะอุ้ยงูอะไรวะเนี่ยเฮ้ยงูมึงตาโตจังมั้ย โอ้โหนี่หัวกะโหลกนะครับผมของมนุษย์ที่ ที่อะไรไม่รู้ โดดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเฮ้ยทำไมเองแต่งตัวมันเราอะ เออมันก็แต่งมันกันหมดแหละโหมดนี้ นี่อะไรห้ามโดนกระดูกเปล่า ไม่รู้อ่ะเดินต้องหลบไปก่อนนะ ต่อไปจะเป็นอะไรเอ่ยโอ้ยบนทองคำขอสักแท่งได้ไหมนี่ น่าจะหลายล้านอยู่เลยเนี่ย ทองคำแท่งนะ เราจะโดนมาฝั่งขวานะเมื่อกี้เราไปตายอยู่ฝั่งซ้าย โอเคโอ้โหแมงป่องยักษ์นะครับผมเราอย่าไปเข้าใกล้มันเดี๋ยวเราโดนพิษมัน โอ้ยเสียวจังเว้ยใจเย็นๆเออมา ผ่านไปแล้วนะครับผมต่อไปก็ เป็นรางรถไฟงบประมาณไม่พอแล้วนะ โอ้โหเกือบโดนไม่ถึงเมื่อกี้นี่อะไรวะเนี่ย มันช่าง ไปเลยโอ้โหงูยักษ์ เราต้องเข้าไปในป่างูงั้นหรือเราจะโดนกินไหมเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ในท้องงูยักษ์นะครับผมเรา โอ้โหโดนอันนี้มัน โดนน้ำย่อยมันน่าจะรุนแรงนะดูนะครับผมเราอย่าโดนน้ำย่อยมันนะ เราต้องโดดบนไข่มัน ไอ้บิด เอาใหม่เอาใหม่เอออะไรวะนี่อุ้ยฟันมึงเหลืองมากงูนี่มึงแปรงฟันบ้างนะเนี่ยฮะ เจ้ย โดดบนไข่งูนะครับผม อย่าแม้แต่โดนน้ำย่อยมันเด็ดขาดอันนี้โอ้โห มันกินสมองวัวเข้าไปไป กินสมองอะไรเข้าไปไปเนี่ย เราจะโดนน้ำน้ำย่อยมันเออผ่านมาแล้ว หุย ฮึด ห้ามโดนสีแดงแน่นอนนั่นไงอู้แล้วออกมาจากท้องงู เดี๋ยวงูอะไรวะนี่ทำไมมีครึ่งตัวปะเนี่ย อันนี้น่าจะโดนห้ามโดนทรายเหมือนเดิมโอเคแล้วก็โดดไปนี่คือผมผ่านบอระเพ็ดผ่าน กังหันลมอะไรเฮ้ยอะไรเนี่ยตายได้ไงนี่ฮะ ไม่รอดได้ไงวะเมื่อกี้ตรงนี้ตานี้รอดอันนี้ น่าจะเป็น น่าจะ กระทิงมันจะวิ่งมาหาเรานะครับผมใช่ไหม ทำไงอ่ะ เดี๋ยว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  โหกระเด็นมันนี่เลยเหรอ ยังไงดีเดี๋ยวผมจะลองอ้อมมันนี่แล้วกัน เฮ้ยผมรู้แล้วผมรู้แล้วนี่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  โอ้ไม่ได้ เฮ้ย เรามาอยู่บนหลังคาได้แล้วนี่แสดงว่าเราหลบกระทิงได้แล้วนี่ นั่นแน่ผ่านไปแล้วไปไหนที่นี่ อ้าวตอนนี้เราอยู่ที่อ๋อต้องขึ้นมา รถไฟ ไปทางหัวขบวนแน่นอน อุ้ยห้ามตกลงไปนี้นะครับผมมีแมงป่องยักษ์นะ โดนได้นะ รอดมาแล้วอู้นี่เป็นรถขนน้ำมัน เอ้ยน้ำมันหรือยางมะตอยวะนี่ เรามาผ่านนี้ได้แล้วครับผม ถึงด่านที่สิบแปดแล้วเราต้องหลบก้อนลาวาให้ได้ รถไฟอะไรขนลาวาวะ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยอันนี้อะไรห้ามโดนถ่านแน่นอน อันนี้แล้วก็โดดมาหัวแล้วก็ผ่านกันเลย อ้าว ผ่าน โหเราขี่ม้าเราเป็นคนชอบม้าอีกแค่ขี่ม้าก็ได้ เฮ้ยผ่านแล้วละหมดนี้ก็จบแล้วนะ ท่านผู้ชม โอเควันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมก็เข้ามาเล่นกันได้เดี๋ยวเอาลิงก์ไว้ให้นะครับผม เออคาวบอยที่ดีต้องเอาตัวรอดให้ได้ต้องขยันหมั่นเพียรฝึกฝนไปโอเคไปแล้วครับ